ปาฐกถาประสงค์ตู้จินดา เป็นปาฐกถาที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา อดีตหัวหน้าภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผู้ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของชาวกุมาร ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา จบแพทยศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 51 จากคณะแพทยศาสตร์และ siriraj พยาบาล ในปีพุทธศักราช 2489 ซึ่งในขณะนั้นขึ้นกับมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ หลังจากนั้นได้เป็นแพทย์ประจำบ้านของภาควิชากุมารเวชศาสตร์ และเป็นอาจารย์ของภาควิชาในเวลาต่อมา ภายหลังจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์และ siriraj พยาบาล ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา ได้รับทุนจากองค์การอนามัยโลก เพื่อเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ และได้รับประกาศนียบัตรอายุรศาสตร์เขตร้อนและสุขภาพ จากมหาวิทยาลัยลอนดอน เมื่อปีพุทธศักราช 2495 รวมทั้งยังได้รับประกาศนียบัตรครูกุมารเวชศาสตร์อาวุโส จากสถาบันสุขภาพเด็ก มหาวิทยาลัยลอนดอน ในปีพุทธศักราช 2505 หลังจบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา ได้กลับมาปฏิบัติงานในคณะแพทยศาสตร์และ siriraj พยาบาล เนื่องจากมีผลการปฏิบัติงานก้าวหน้า จึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า ได้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ในปีพุทธศักราช 2513 และต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ระดับ 11 ในปีพุทธศักราช 2525 ดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชากุมารเวชศาสตร์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2527 ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสงค์ตู้จินดา เป็นครูแพทย์ที่สำคัญผู้หนึ่ง ของคณะแพทยศาสตร์ siriraj พยาบาล ในฐานะที่เป็นนักวิชาการที่ทุ่มเทให้การศึกษาด้านกุมารเวชศาสตร์ และแพทยศาสตร์ศึกษาอย่างกว้างขวาง ลึกซึ้ง ได้สอนนักศึกษาแพทย์ แพทย์ประจำบ้าน อย่างเอาใจใส่ ด้วยจิตสำนึกของความเป็นครู ซึ่งทำให้ท่านได้รับพระราชทานรางวัล จากมหาวิทยาลัยมหิดล สาขาความเป็นครู จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในปีพุทธศักราช 2516 ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณของมหาวิทยาลัยมหิดล ในปีพุทธศักราช 2527 หลังจากเกษียณอายุราชการ ท่านยังได้เป็นที่ปรึกษาของคณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล ช่วยทำการสอนนักศึกษาแพทย์ แพทย์ประจำบ้าน และที่กระทรวงสาธารณสุขได้เป็นที่ปรึกษาโครงการสำคัญ2โครงการ คือ การส่งเสริมเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และโรคติดเชื้อเฉียบพลัน ระบบหายใจเด็ก นอกจากนั้น ท่านได้เคยดำรงตำแหน่ง นายกสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย นายกสมาคมกุมารแพทย์กลุ่มอาเซียน นายกสมาคมกุมารแพทย์นานาชาติเขตร้อน ประธานจัดการประชุมนานาชาติทางกุมารเวชศาสตร์ 2 ครั้ง นายกสมาคมสวัสดิการเด็กแห่งประเทศไทย ผลงานทางวิชาการและการปฏิบัติงานด้านกุมารเวชศาสตร์ของท่าน เป็นที่ประจักษ์ว่า เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ ทำให้ท่านได้รับพระราชทาน เหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยา สาขาแพทยศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2532 ด้วยเหตุดังกล่าว ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ Siriraj พยาบาล จึงได้จัดปาฐกถา ประสงค์ตู้จินดา เพื่อเป็นเกียรติประวัติและตัวอย่างอันดี แก่กุมารแพทย์รุ่นหลังสืบไป